พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กล่าวเปิดการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปคครั้งที่ 29 ช่วงที่ 1 หัวข้อ การเจริญเติบโตที่สมดุล ครอบคลุม และยั่งยืน โดยนำเสนอแนวคิดเศรษฐกิจ BCG ซึ่งประกอบด้วยเศรษฐกิจชีวภาพ เน้นการนำเทคโนโลยีนวัตกรรม มาสร้างมูลค่าเพิ่ม แก่สินค้าที่มาจากทรัพยากรธรรมชาติ แบบที่ใช้แล้วไม่มีวันหมดไป เศรษฐกิจหมุนเวียน วางแผนตั้งแต่ระบบการผลิตถึงการบริโภค ใช้วัตถุดิบอย่างมีประสิทธิภาพ และให้เกิดประโยชน์สูงสุด เศรษฐกิจสีเขียว ส่งเสริมพฤติกรรมที่มีความรับผิดชอบ สร้างผลกำไรไปพร้อมกับความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อม และสังคม แนวคิด BCG จะเป็นยุทธศาสตร์สำหรับการพัฒนาและเติบโตในระยะยาวที่เข้มแข็ง สมดุล ครอบคลุม และยั่งยืน โดยไทยได้ริเริ่มจัดทำเป้าหมายกรุงเทพ Bangkok Goals ให้เป็นกรอบแนวทางผลักดัน วาระด้านการพัฒนาที่ยั่งยืนของเอเปกอย่างชัดเจน ประกอบด้วย 4 เป้าหมาย ได้แก่ ความพยายามเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การขับเคลื่อนการค้าและการลงทุนที่ยั่งยืน การผลักดันการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และการปรับปรุงประสิทธิภาพ การใช้ทรัพยากรเพื่อลดขยะให้เป็นศูนย์ โดยคาดหวังว่าจะเป็นมรดกสำคัญของเอเปก 2565 ขณะที่ผู้นำเขตเศรษฐกิจที่เข้าร่วมการประชุมขอบคุณไทยสำหรับการเป็นเจ้าภาพ และพร้อมสนับสนุนนโยบายเศรษฐกิจ BCG ที่ไทยผลักดัน โดยเชื่อว่าเป้าหมายกรุงเทพจะเป็นเข็มทิศนำทางการทำงานของเอเปกให้มีทิศทางที่ชัดเจนขึ้น